โอเคนะครับ ผมก็มาขอพูดถึงเรื่อง Windows 10 นะครับผมหรือ Windows 10 Pro เนาะ ตอนนี้ของผมมันหมดอายุใช่ไหมดูดิ เห็นปะ ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดใครเป็นภาษาอังกฤษนะ มันจะขึ้น Activate Windows 10 เนาะก็คือประมาณนี้แหละแต่ซึ่งของผมหมดแล้วแหละ ก็คือสำหรับใครประสบปัญหาแบบนี้นะ ก็คือ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับผมก็นี่นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกัน ก็คือกดคลิกขวาขึ้นมานะครับผม ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นรูปโล่เนาะ ของผมใช้งานในฐานะ ผู้ดูแลนะครับผม แต่ถ้าเป็นของ ที่ว่าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ ก็น่าจะเป็นอะไรแอดมินสักอย่างประมาณนี้เนาะ ก็ให้คลิกเข้าไป กดใช้นะครับผม ซึ่งก็รอนะครับ รอจนกว่ามันจะรันเสร็จเนาะ ถ้ามันรันเสร็จแล้วตัวที่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าเห็นไหม เปิดใช้งาน Windows 10 เปิดใช้งาน Windows เนี่ย ไปที่การตั้งค่าเนี่ย คือมันให้เราใส่คีย์เนาะ คือ Windows 10 ของเรามันหมดอายุเนาะ ก็คือรอจนกว่ามันจะรันเสร็จแล้วกัน ถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม คือผมใช้ตัวนี้ไปเลยเนาะ ไม่ต้องไปเขียนโค้ดโปรแกรมใส่เนาะ คือตัวนี้คือทีเดียวคือจบเลย เห็นไหม มันหายไปละ โอเค ถ้าเกิดมันเด้งหลุดไปอย่างเงี้ยคือจบแล้ว คือผ่านหมดแล้ว มันก็ไม่มีแล้ว ลองเข้าไปดูที่ ผมลองเข้าไปที่คอมพิวเตอร์แล้วกัน คอมพิวเตอร์ผม นี่มันเดสก์ท็อป ใช่ไหมเอ่ย อ๋อ ไม่ใช่ ผมรู้สึกว่าภาษาไทยนี่ใช้ยากกว่าภาษาอังกฤษนะ โอเค มันชื่อว่า PC เนาะ โอเค PC เครื่องนี้นะครับผม ลองดูคุณสมบัติเนาะ ก็ดูนะครับผมก็เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ก็คือ แคกอะไรผ่านเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ถือว่าเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้ไปดาวน์โหลดแล้วกัน โอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับรู้ด้วยนะครับผมว่าการแคก Windows 10 เป็นยังไงเนาะ